สวัสดีครับ อยู่กับเกม Genshin Impact แล้วก็ Xiaomi Pad 6 กันอีกแล้วนะครับ คลิปนี้จะมาเล่นให้ดูนะว่า Xiaomi Pad 6 เนี่ย เล่น Genshin Impact ไหวหรือเปล่านะครับ ตัวนี้เนี่ยชิปเซตเป็น Snapdragon 870 เลยนะครับ ก็เป็นชิปเซตที่อยู่ในสมาร์ทโฟนงบประมาณหมื่นต้นๆนะครับ เครื่องนี้ผมได้มาในราคาวันโปรนะ คือซื้อมาในวันที่เปิด Pre-order เลยนะครับ ก็เลยได้โค้ดส่วนลดอะไรต่างๆเยอะแยะนะครับ แล้วก็ซื้อในวันโปรด้วยนะ แล้วก็วัน 9 เดือน 9 ที่ผ่านมาเนี่ยมันลดเหลืออยู่ประมาณ 8,900 กว่าบาทนะครับ ก็ถ้าใครอยากติดตามนะครับว่ามันจะลดอะไรวันไหนบ้างนะครับ ก็มาติดตามได้ที่เพจนี้นะครับ หรือว่าจะเข้าไลน์กลุ่มนี้ก็ได้นะครับ ก็จะมีการแจ้งเตือนโปรต่างๆนะครับ ว่ามันจะลดตอนไหนอะไรยังไงนะครับ มาดูการตั้งค่าแรกกันก่อนนะครับ การตั้งค่าแรกเนี่ยเป็นต่ำสุดเลยนะครับ ผมกดผิด การตั้งค่าครับ เป็นแบบนี้ครับ ต่ำต่ำต่ำ แล้วก็ตรงนี้ครับจะเป็นการโชว์ FPS แบบเรียลไทม์นะ ก็สามารถดูได้เลยนะครับ คือลำโพงกระหึ่มมากนะ 4 ตัว เดี๋ยวมาดูอุณหภูมิกันก่อนนะครับ ตรงนี้ 39 นะครับ คือตรงที่ผมวัดเนี่ยเป็นตรงที่ร้อนที่สุดแล้วนะ ประมาณนี้ มา
Let me weave you a verse.
ลื่นๆเลยนะ มี frame drop บ้างนะ
May my final stand be a monument to chivalry.
ครับ เมื่อกี้ frame drop ไปประมาณเหลืออยู่ประมาณ 30 เฟรมนะครับ แต่ถ้าเล่นเฉยๆนี่ประมาณ 47 นะเนี่ย 48 เฟรมนะครับ นี่ครับ เวลาเลื่อน map ก็มีแบบนี้เนี่ย มันก็ไม่ได้ smooth นะครับ ดูเวลาตอนเลื่อน FPS ก็จะร่วงเลยนะ เนี่ย 40 20 40 เฟรม 39เฮ้ย มาจากไหนอะ
As a good knight should.
Someone needs assistance.
ลองลงไปข้างล่างเลย ตายไหมเนี่ย เกือบตาย เลือดลดไปนิดนึง
Steady as stone. Time to go. I must leave no stone unturned.
มาครับวัดอุณหภูมิให้ดูกันหน่อยนะเล่นไป6นาทีนะครับ40 39 40นี่ครับตอนนี้อยู่ที่ไหนไม่รู้นี่โอ้ย
Break a leg. This isn't stage fright. Fire, fire, pants on fire. Steady as stone. Time to clean up. Leave it all to me.
ต่อมานะครับ เราจะมาเล่นแบบปรับสุดกันนะครับ ว่าเป็นยังไงนะ มาดูการตั้งค่ากันนะครับ นี่ สูงสุด แล้วก็ 60 อ่ะ ปรับแล้วนะครับ
Silly churl.
ก็บางคนนะครับ ก็บอกให้รีเกมนะครับ แล้วค่อยเข้าใหม่นะนี่ผมก็ไม่ชัวร์นะครับ แต่ว่ามันก็ลื่นนะเนี่ย ไม่ต้องรีเกมนะครับ เนี่ย โอ้โห ภาพโคตรสวยอ่ะ จริงๆ ดูดิ ภาพสุดแล้วภาพสวยมาก
If we bury it, maybe it'll spring back to life.
ฮึบฮึบ ดีกราฟิกมาเต็มครับ เฟรมก็วิ่งอยู่ประมาณ 46 47 นะ มาวัดอุณหภูมิให้ดูกันอีกสักนิดนึง 40 นี่ครับ 39 38 ประมาณ 40-41 องศาครับ นี่ โอ้โห 28 37 ครับสุดแล้ว APS ก็อยู่ประมาณ 30 ถึง 40 นะเนี่ย
Go! Huh?
มาเดี๋ยวเรามาที่นี่กันดีกว่า ตอนวาร์ปมาเนี่ยมันก็ต้องรอสักพักหนึ่งนะ ให้มันหายกระตุกนะครับ นี่ โอ้โห ภาพสวยจัด ดูดิ frame rate ประมาณ 40 นะ โดดลงไปเป็นไง 40 เนี่ย ลงอย่างเงี้ย โอ้ยโอ้ย 30 ยังได้อยู่นะเนี่ย ปรับสุด เดี๋ยวลองเล่นสัก10เนี่ย ออกมาจากไหนอะ
Time to go. Observe.
T.
The hunter becomes the hunted.
Cross over! Leap! Rain outlines your fate. Leave it all to me, as a good knight should. Did you hear that? Oh, it really startled me. With the wind. Time to go. Witness the power of Guhua. Ooh, wonderful.
Observe. Know my sword. As a dutiful maid would. Higher, higher, dance on fire.
ก็ประมาณนี้นะครับกับ Xiaomi Pad 6 แล้วก็เกม Genshin Impact นะครับที่ได้ลองเล่นไปนะ การตั้งค่าต่ำสุดนะครับ แล้วก็ 60 เฟรมเนี่ยเล่นได้แบบสบายๆนะครับ แต่ก็จะมีบางช่วงที่ FPS มันร่วงลงไปนะครับ ต่อมาก็เป็นการตั้งค่าสูงสุดนะครับ คือภาพแบบโคตรสวยอะแต่ว่า FPS เนี่ยก็จะอยู่ประมาณ 30 นะครับ 30-40 ตอนบวกก็ลงไปประมาณ 25 นะครับ ประมาณนี้ ส่วนใครจะซื้อเครื่องนี้นะครับ ก็แนะนำให้ซื้อในวันโปรนะครับ ก็จะเหลืออยู่ประมาณ 8,900 กว่าบาทนะ แล้วก็ถ้าใครอยากติดตามโปรนะครับ ว่ามันจะมีวันไหนอะไรยังไงบ้าง ก็มาติดตามช่องทางนี้ได้เลยนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ มีเพียงเท่านี้ไปแล้วครับ